ธนาคารแห่งชาติที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ เปิดบริการใหม่เป็นบริการติดต่อหา call center โดยที่พนักงาน call center นั้นจะสามารถรู้ได้ทันทีว่าลูกค้าที่ติดต่อมานั้นเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรนามสกุลอะไร โดยที่ไม่ต้องยืนยันตัวตนเลย เพราะว่าเป็นการโทรโดยตรงผ่านทางแอปของธนาคาร NAB นะครับหรือว่า National Australia Bank นะครับหรือธนาคารชาติของประเทศออสเตรเลียนั่นเอง ประกาศเพิ่มฟีเจอร์ใหม่นะครับในการที่ลูกค้าของธนาคารเนี่ยจะติดต่อหา call center นะครับโดยที่เขาจะโทรผ่านเมนูการโทรในแอปของธนาคารเลยนะครับจากเดิมเนี่ยต้องติดต่อผ่านหมายเลขโทรศัพท์ของ call center เท่านั้น ซึ่งมันจะมีข้อจำกัดหรือข้อยุ่งยากที่เราเคยเจอกันมาในอดีต นั่นก็คือโทรมาจะต้องมีการยืนยันตัวตนของลูกค้าก่อน เป็นใครชื่ออะไรมาจากไหน ถามวันเดือนปีเกิด ถามเลขบัตรประชาชน ยังไม่พออาจจะต้องมีการส่ง เอส เอ็ม เอส โอ ที พี เพื่อยืนยันตัวตนอีกนะครับ การยืนยันตัวตนเนี่ยมันก็ทำให้กว่าเราจะติดต่อเรื่องอะไรได้เนี่ยโอ้โหซับซ้อน แค่บางทีรอให้ call center รับสาย กว่าจะมีสายว่างกว่าจะได้คุยจริงๆ ผ่านเมนูต่างๆไม่ได้ ก็เหนื่อยแล้วนะครับ แต่ถ้าโทรผ่านแอปโดยตรง มันจะตัดขั้นตอนเหล่านี้ออกไปเลย คือคุณคุณกดโทรเนี่ยในแอปของธนาคารเองเนี่ยอย่างแอปของ NAB เนี่ยนะฮะเขาจะมีเมนูติดต่อ call center เลยติดต่อธนาคาร กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการโทรโดยตรง ซึ่งเป็นการโทรผ่านอินเทอร์เน็ต การโทรผ่านอินเทอร์เน็ตหรือว่า voice over ไอ พี เนี่ยมันก็จะสามารถส่งข้อมูลไปพร้อมกับการโทร แล้วก็ยืนยันได้นะครับ เพราะว่าการยืนยันตัวตนมันเกิดขึ้นตั้งแต่เราเปิดแอปแล้วอ่าเราเปิดแอปธนาคารเนี่ยนะฮะ เปิดขึ้นมาเนี่ยก่อนที่เราจะใช้งานใด ๆ เราต้องใส่รหัสผ่าน บางคนล็อกด้วย Face ไอ ดี บางคนล็อกด้วยลายนิ้วมือ ก็สามารถยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทีนี้พอการโทรออกจากแอปเนี่ยกดออกไปเนี่ยมันไปพร้อมข้อมูลเลยครับ ติดต่อ call center ได้ปุ๊บ call center เปิดขึ้นมาหน้าจอเนี่ยจะรู้เลยว่าคนที่โทรมาชื่อคุณอะไร คุณสมชายนะอ่าแล้วก็นามสกุลนี้เลขบัตรประชาชนนี้นี่นี่มีบัญชีบัญชีนี้มีฐานข้อมูลของลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับ มันทำให้ไม่ต้องเสียเวลาใด ๆ เลย คุณสามารถติดต่อได้เลย อ๋อ จะแจ้งข่าวเรื่องนู้น จะสอบถามเรื่องนี้ จะแก้ไขเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยดีมากๆ <laughs> พออ่านข่าวนี้ปุ๊บผมก็เลยมานึกว่า เอ๊ะ แล้วบริการในบ้านเรามันมีแบบนี้หรือยัง เพราะว่าที่ออสเตรเลียเขาเพิ่งมีใช่ไหมครับ ไปอ่านดูคอมเมนต์ในเว็บไซต์ของ Blognone นะครับ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วบ้านเรามีก่อน <laughs> บ้านเรามีก่อนตั้งนานแล้วนะฮะ แอปธนาคารอย่างกสิกรไทยนะครับ K plus ใน K Plus เองเนี่ยโอ้โหเชื่อได้เลยนะว่าน้อยคนมากที่จะรู้แม้แต่ตัวผมเองก็ใช้ K Plus ผมยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีฟังก์ชันหรือเมนูติดต่อธนาคารซึ่งเป็นการโทรผ่านอินเทอร์เน็ต วิธีการเดียวกันเนี่ยสามารถทำได้เลยประเทศไทยทำได้ตั้งนานแล้วด้วยกับกสิกรไทยนะครับคุณกดเข้าไปเนี่ยคุณโทรเข้าไปปุ๊บเจ้าหน้าที่ที่รับสายเนี่ยเนื่องจากมันเป็นการโทรผ่านอินเทอร์เน็ตมันเป็น voice over ไอ พี มันมีข้อมูลของฐานลูกค้าไปเรียบร้อย ยกหูขึ้นมาเขาสามารถบอกได้เลยสวัสดีค่ะคุณพี่หลามคะติดต่อเรื่องอะไรคะอะไรเนี่ยรู้หมดเลยเรามีบัญชีประเภทไหนบ้างแล้วต้องทำการธุรกรรมเรื่องอะไรติดต่อกันได้ง่ายมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะจริงๆแล้วบริการแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ธนาคารอย่างเดียวมันควรจะไปเรื่องของสาธารณูปโภคอื่นๆหรือแม้กระทั่งหน่วยงานของราชการคุณจะโทรไปเขตเนี่ยสำนักงานเขต ถ้าคุณมีแอปของเขตคุณกดเข้าไปแล้วคุณโทรเข้าไปปุ๊บรู้เลยว่าเป็นใครมาจากไหนอยู่เขตนี้หรือเปล่าต้องการแจ้งเรื่องอะไรมันช่วยให้การติดต่อสื่อสารผ่าน call center ดีมากๆนะครับแอปอื่นๆด้วยอ่ะอย่างโอเปอเรเตอร์โทรศัพท์อ่ะเท่าที่ผมเช็คดูนะผมใช้ True ด้วยใช้ เอ ไอ เอส ด้วยผมยังไม่เห็นเมนูนี้นะฮะแต่ธนาคารกสิกรมีแล้วธนาคารอื่นมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้ามีเนี่ยโอ้โหทุกๆบริการเนี่ยสถาบันการเงินบริษัทประกันหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเราโทรไปแล้วเนี่ยติดต่อได้ปุ๊บรู้เลยทันทีว่าเป็นใครแล้วมันสามารถเข้าเรื่องได้เลย ข้อดีของการโทรแบบนี้ก็คือสมมุติเราคุยเรื่องอะไรค้างอยู่นะครับเราสามารถโน้ตเอาไว้ในฐานข้อมูลของลูกค้าได้ด้วยว่าเคยติดต่อมาแล้วครั้งหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับนี้รอการดำเนินการอยู่หรือรอลูกค้าไปเอาข้อมูลมาเพิ่มเติมแล้วพอโทรกลับไปอีกทีนึงมันต่อตรงจุดเดิมได้มันไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ใครเคยมั่งโอ้โหติดต่อ call center จะสายหลุดหรืออะไรก็ตามแต่โอนไปปุ๊บไม่มีการรับสายต่อ พอเราต้องต่อใหม่กว่าจะติดติดเสร็จปุ๊บสวัสดีค่ะมีอะไรให้บริการรับใช้คะ ต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยอ่ะมันเหนื่อยชีวิตมากนะ เรามารณรงค์เรื่องนี้กันไหมขอให้ทุกหน่วยงานในประเทศนี้ใช้ระบบนี้กันนะฮะปลอดภัยมั่นคงกว่าแล้วดีกว่าด้วยแล้วโทรผ่านเน็ตรอนานแค่ไหนก็ไม่เสียตังค์ส่วนใหญ่ที่หงุดหงิดกันเนี่ยตีดูดีดูฟังเสียงรอตู้ดูดูดูผ่านไปแต่ละนาทีแต่ละนาทีเสียค่าโทรนะครับ ลองดูนะครับบริษัทไหนทำได้ก่อนโอ้คุณได้รับคำชื่นชมก่อนเลย
ล้ำหน้าโชว์